วันนี้เป็นวาระแห่งความสุขวาระพิเศษนะครับสวัสดีพี่ชายที่ผมรักก่อนนะครับวันนี้เราจะมาสร้างความสุขสร้างความประทับใจแล้วก็สร้างความตกใจให้ทุกคนด้วยนะถามพี่จอนสันเลยว่าเราเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าเห็นหน้าเราสองคนนึกถึงคอลลาเจนแน่นอนแต่เรื่องของคอลลาเจนเนี่ยเราลองมาเล่าประวัติกันว่าเราเกิดมายังไงดังมายังไงครับไซส์แรกที่เราทำให้คนไทยเนี่ยตื่นตัวแล้วหันมาตกใจแล้วหันมากินกันหน้าตาเป็นยังไงครับพี่จอนสันครับ
สวัสดีครับผม ถูกต้อง นี่เลยครับคือไซส์หนึ่งร้อยมิลลิกรัมครับเป็นไซส์เปิดตัวของ Amado ครับตอนเปิดตัวครั้งแรกขายดีมากฮะเพราะอะไรครับก่อนหน้านี้คนจะคุ้นชินกับการฉีกซองชงแล้วก็ดื่มใช่ไหมครับปรากฏว่ากินทีมันก็ได้ไม่กี่กรัมครับแต่พอเราทำเป็นไซส์หนึ่งร้อยกรัมคือกินได้แบบจุใจหนึ่งกระป๋องทานได้หนึ่งเดือนเต็มเลยฮะนี
เออ เออเออเออ เออเออเออ ใช่ใช่ เออ ใช่แล้วซึ่งตอน่นั้นเนี่ยเราก็จะบอกว่าคือพอเราหน่วยบริโภคเนี่ยมันเป็น สองพันห้าร้อย มิลลิกรัมบ้าง ห้าพัน มิลลิกรัมบ้างเลยบอกกระป๋องเนี่ย
ครับ
หนึ่งแสน มิลลิกรัม
อ่า
คนก็ตกใจนะครับและคราวนี้ก็รู้สึกว่าซื้อกันเยอะจนมีคนบ่นว่ากระป๋องแบบนี้เต็มบ้านเลยนะเพราะว่าเราซื้อเดือนหนึ่งหนึ่งกระป๋องใช่ไหมหนึ่งกระป๋อง่เดือนหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยผลิตไซส์นี้ขึ้นมา
โอ้โห ใช โอ
คือไซ้ส์ที่บังหน้ามิดที่ทุกคนคิดถึงกันนะหลายคนเห็นเลยว่านี่คือสูตร original ของเรานะครับเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจน type two ที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหันมาออกกำลังกายกันทั้งประเทศนี่คือไซส์สองเดือนครับก็วางไว้แบบนี้พี่จอห์นสันมีใหญ่กว่านี้ป่ะ
ใช่เลยฮะ โอ้แน่นอนครับผมหลังจากไซส์สองเดือนออกไปไม่นานครับตัวนี้ก็มาครับนี่คือแบบซองครับสามร้อยกรัมไซส์สามเดือนนะคือใหญ่มิดบังเนี่ยบังอ่ะคุณเชนคือคือไซส์นี้ออกมานี่หูยอดขายถล่มกว่าไซส์สองเดือนอีกนะฮะ
เออ อ่า ใช่แต่ต้องบอกว่าอันนี้นะครับเป็นผลิตขึ้นมาในโอกาสครบรอบห้าปีของอามาโดเราที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยหันมาออกกำลังกายหันมากินคอลลาเจนแบบชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วก็มั่นใจมากขึ้นใช่ไหม
ครับ อืม ถูกต้องครับ
แต่วันนี้ผมใหญ่กว่าพี่จอนอีกเอออ้าวเก็บอดีตชาติไปก่อนเลยครับและนี่คือวินาทีนะครับที่ทุกคนนะครับจะได้เห็นความใหญ่ของผมแล้ววันนี้เอามาให้
อุ้ยใหญ่กว่าอีกเหรอ
หนึ่งพัน สิทธิ์แล้วเดี๋ยวจะมีการเทียบราคากันสดๆต่อมิลลิกรัมให้ดูนะครับนี่สามร้อยกรัมใช่ไหม
โอ้ ครับ
วันนี้ครับเอาสี่ร้อยกรัมไปเลย อันนี้เนี่ยอามาโดภายในนะเรียกว่าเป็นกระสอบแล้วนะคือเป็นกระสอบขนาดสี่ร้อยกรัมกินได้สี่เดือนนะบางมิดอย่างนี้เลยจะเอ๋นะฮะนี่นะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการพิสูจน์กันเอ้าทีมงานมานะครับเอามาเลยสองห่อนะฮะนี่ วางกันอย่างนี้เลยนี่คือไซส์ที่พี่จอนสันบอกใช่ไหม
ต้องครับ
ว่ามันคุ้นเคยนะครับสองร้อยกรัมสี่กระป๋องแบบนี้นะมันก็จะกลายเป็นกินได้เท่าไหร่แปดเดือนถามพี่จอนสันตรงๆครับว่าสี่กระป๋องใหญ่ไซส์บางหน้าเนี่ยนะครับแปดเดือนแบบนี้ขายอยู่เท่าไหร่สมัยนั้น
แปดเดือนครับผม โอ้ตอนนั้นยอดขายโปรโมชั่นถล่มทลายนะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
เออนะฮะอันนั้นก็คือซื้อกันทั้งประเทศแล้วก็โอ้ยโทรกันอ่ะอละพันสายอละสองล้านสองล้านซึ่งจริงไม่ได้กำไรเลยนะ
ถูกต้อง ใช่
คือเราเอาชื่อเสียงอย่างเดียวแล้วก็มาอุดหนุนกันแบบว่าเป็นลูกค้าประจำกันใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะพิสูจน์ทราบกันครับว่าสองกระสอบนี้เทออกมาเนี่ยนะฮะมันจะเท่ากับ
<laughs> สะเทือนใจ
แปดแสนมิลลิกรัมหรือสี่กระป๋องใหญ่จริงๆซึ่งตัวนี้เป็นซิปล็อกด้วยนะนี่
โอ้โห
มันสามารถตัดได้นี่มีระเบียบวินัยแบบนี้นะครับแล้วตัว ซิปเนี่ยนะฮะคือพอกินไม่หมดก็สามารถปิดเอาไว้ได้
โอ้โห
ให้พี่จอห์นสันครับพี่ชายคนโตของผมครับเทใส่โหลหน่อยฮะเทียบกันสดๆครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับผมนี่ฮะอุ้ยแน่นๆฟูๆแบบนี้เลยนะฮะ
มาเลย ย นี่เลยนะเป็นสูตรไตรเปปไทด์นะครับเป็นสูตรคอลลาเจน type ทูนะฮะแล้วก็มี
อือหื อ
นี่เลยนะฮะโอ้นี่คือครึ่งหนึ่งเห็นไหม
เทไม่หมดสักทีนะครับคุณเชนเยอะมากครับ
ใช่แต่เดี๋ยววันนี้ทุกคนหยิบมือถือไว้ก่อนเลยครับเพราะว่าราคาที่เราจะทำกันเนี่ยนะฮะทุกคนต้องซื้อปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับอันนี้มีช้อนแถมให้ด้วยเออ อ่านี่นะฮะก็หมดซองเรียบร้อยนะครับอ่าโอเคอ่านี่เลยนะฮะแปดแสนมิลลิกรัมเท่ากันหมดพอดีนี่นะครับพร้อมไหมพี่จอนสัน
อื ม พร้อมครับ
วันนี้สองกระสอบนะครับเทียบเท่าสี่กระป๋องใหญ่หลายคนบ่นเนี่ยคุณเชนพอมันเป็นกระสอบแบบนี้คุณเชนก็ไม่ต้องเสียค่ากระป๋องอ่ะก็ถูกไงวันนี้เลยมาลดราคาให้ไงพร้อมไหมครับ
โอ้ พร้อมครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้แปดเดือนอันนี้แปดเดือนเหมือนกันลดไปเลย
ครับ
หนึ่งพัน บาทเออได้ไปเลยครับ
อู้
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสองกระสอบใหญ่ แปดแสนมิลลิกรัมถ้าพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด amado นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยจากสองกระป๋องใหญ่บางหน้าแถมสองกระป๋องใหญ่ แปดแสนมิลลิกรัมเคยจ่ายกัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างมาก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ อย่างมากเลย สองพันสามร้อยแปดสิบ แปดแสนมิลลิกรัมเหมือนกันครับเป็นโอกาสครบรอบห้าปีไซส์ใหญ่จุใจกระสอบละ สี่แสนมิลลิกรัมสองกระสอบคือแปดเดือนเหมือนกัน
โอ้โห
จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับประหยัดไปทันทีเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด amado นะฮะซึ่งวันนี้ถ้าเกิดว่าเอา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตั้งหารด้วยแปดคุณจะได้กิน Colligi Collagen เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับเจาะจงเรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับคอลลาเจน type ทูนะสำหรับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับที่ตั้งแต่สมัยหนุ่มสาวนี่อาจจะกินกาแฟเยอะกินน้ำอัดลมเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับวันนี้จัดเต็มไปเลยเหลือเดือนละสองร้อยสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เท่านั้นนะครับรีบโทรมาตอนนี้เลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
โอ้ ครับ
ไลน์ แอด amado นะฮะโอกาสนี้ให้พี่จอห์นสันชงให้หน่อยนะแฟนๆคิดถึงเสียงกิ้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 งนะครับคือสูตรของเราเนี่ยเราคิดค้นขึ้นมานะก็คือว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆเองนะครับกล้ากินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะใส่สีมันจะใส่น้ำตาลผมก็นั่งคิดอยู่หลายวันเลยครับจนคิดประโยคโฆษณาอนุญาตอาหารออกมาได้ว่านี่คือคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วหลังจากขายมา
นี่เลยฮะ
สามสี่ ปีครับได้พูดเพิ่มก็คือไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ด้วยนะครับแล้วก็ no carbohydrate ด้วยนะครับวันนี้อยากให้ทุกคนได้โทรมาจริงๆนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด amado นะครับใครที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วมีกระป๋องนะ Colligi ที่บ้านอยู่แล้วครับวันนี้สองกระสอบใหญ่กินได้แปดเดือนจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด amado นะฮะแล้วใครมีบัตรใบนี้นะครับลดให้ด้วยสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทแต่เฉพาะ on air นี้นะครับต้องบอกว่าวันนี้มากันสดๆเท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่โทรในรายการทีวีจะเกิดอะไรขึ้นพี่จอนสัน
ครับผม
บอกเลยครับซองนี้ครับจะขายอยู่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแบบลดแล้วอันนี้คือโปรโมชั่นในแคตตาล็อกนะครับแต่โทรในรายการทีวีตอนนี้
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอาไปเลยสองกระสอบใหญ่ถ้ามีบัตรใบนี้เหลือแค่ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทด้วยนะครับรีบยิงมาตอนนี้ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด amado นะครับนี่คือตอนหน่วยบริโภคจะคุ้มที่สุดนะครับและเป็นประสบการณ์ใหม่เป็นซองซิปล็อกอย่างดีกินไม่หมดก็ปิดได้แบบนี้นะครับวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยแล้วครึ่งนาทีสุดท้ายอนุญาตเลยหลายคนบอกคุณเชนคุณจรสันนี่นิสัยเหมือนเดิมเลยนะขายอะไรทีแปดเดือนนะบางทีฉันก็ลืมกินฉันก็อยากกินแค่สามเดือนแล้วก็เลิกอ่ะคือพอไปออกกำลังกายได้มั่นใจก็แบบว่าเลิกกินอ้าววันนี้หั่นให้เลยหนึ่งซองครับหั่นกันง่ายๆครับขายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกินไปเลยสี่เดือนได้เหมือนกันถ้าพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด amado นะครับและนี่คือสิบวินาทีสุดท้ายนะครับถ่ายรูปไว้ก่อนวันนี้เปิดให้ หนึ่งพัน สิทธิ์รับรองว่าทันแน่นอนซื้อสองซองใหญ่กินได้แปดเดือน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งซองครับกินได้สี่เดือนครับจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด amado นะครับ
รีบโทรครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด